สวยงามพันหกคูณสามสิบเข้าไปจังหวะนี้เข้ามาสี่หมื่น super mega win สี่หมื่นแปด เรียบร้อยจบไป big
คำเตือน
กล่าวทักทายต้อนรับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องมีกัญปั่นสล็อตหน้าเก่าเจ้าเดิมและวันนี้เกมจินนี่ก็ยังมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้บอกเลยเราไม่มีพลาดอยู่แล้วเลยครับผมมาเริ่มกันเลยกับ Genie's three wishes นะครับผม วันนี้นะครับผมมาเอาใจสายทุนน้อยกันบ้างนะครับผมมากดเริ่มทุนกันที่ยี่สิบเก้าบาทนะครับผมกดกันแบบเทอร์โบฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมอีกเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมกันด้วยสังเกตมุมซ้ายบนดีๆนะครับผมใครที่เข้าใจกันแล้วนะครับผมกดไลค์กด subscribe เรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมสับยับเข้ามาแป๊บเดียวก็เข้ามาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทครับผม big win ก้อนโตกันไปเลยนะครับผมเข้ามาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อย่างนี้ก็เปลี่ยน bet ไปที่สิบบาทสิครับผมโอ้โหเปลี่ยน bet ไปที่สิบบาทแล้วก็ไปกันต่อเลยครับผมจังหวะนี้สับกันเข้ามาอีกสองบาทสี่สิบเข้ามาหกสิบสี่บาทสวยงามครับผมอย่างเงี้ยวายมาอย่างเงี้ย feature พรวายมาอย่างงี้อีกแล้วนะครับผมจังหวะนี้ต้องเข้ามาแล้วครับผมเรียบร้อยนะครับผมเข้ามา super mega หกร้อยสามสิบบาทเข้าไปเลยนะครับผม แหมสุดยอดจริงๆปุ๊บปาบรับโชคกันไปเลยนะครับผมเปลี่ยน bet ไปที่ยี่สิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็สับยับกันไปต่อนะครับผมอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเข้ามาเรียบร้อยนะครับผมสับกันไปครับผมยังไงครับผมจังหวะนี้เข้าไม่เข้าครับผมเข้ามาสิบสองเข้ามาหกนะครับผมเข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเข้ามาอีกแปดบาทมาทำไมก็ไม่รู้มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมานะครับผมตอนจะไปไม่ลามีนาบขนมเมืองหลวงจบเพลงเลยไหมเราเว้ยอะไรกันครับนี่ scatter เข้ามาเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้สวยงามครับผม scatter เข้ามาสามอันแบบนี้นะครับผม เลือกอะไรดีครับผมก็ต้องห้าคูณห้าดีครับผมแหม่จังหวะนี้ใครดู auto มาก็รู้เลยนะครับห้าคูณห้าเนี่ยหนุบหนับจริงๆครับผมแปดคูณห้าเข้าไปสี่สิบเรียบร้อยนะครับผม แตกกันหนุบหนับเข้ามาอีกสามสิบคูณสิบเข้าไปก็เป็นสามร้อยสิครับผมคุณผู้ชมโอ้โหขึ้นกลับขึ้นมาเจ็ดร้อยแล้วนะจังหวะนี้ยังเรียบร้อยแปดสิบคูณสิบห้าเข้าไปก็เป็นเป็นเท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับผมจังหวะนี้เลขไหลไปเรียบร้อยครับผม mega win ไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมสวยงามจริงๆครับผมจังหวะนี้ชุดเขาไม่อยู่แล้วครับผมจริงๆเหลืออีกสอง spin นะครับผม spin ที่สามเป็นยังไง spin ที่สามมาต่ออีกสองร้อยคูณยี่สิบอย่างนี้โอ้โหสวยงามครับผมจังหวะนี้เข้าไป mega win ไป สี่พัน บาทโอ้โหข้ามจากหลักร้อยมา ห้าพันเก้า นะครับผมสวยงามจริงๆสวยงามจริงๆครับผมยี่สิบห้า spin ท้ายไม่เข้าไม่เป็นไรจบกันไปที่เท่าไหร่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมสวยงามตามทองนภานะครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆครับผมจังหวะนี้ ห้าพัน แล้วก็เปลี่ยน bet โดดข้ามไปเลยครับผมที่สองร้อยบาทนะครับผมมาดูกันจะเป็นยังไงต่อมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว สี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับผมสวยงามจริงๆขึ้น หนึ่งหมื่น กันไปเรียบร้อยก็เปลี่ยน bet กันไปอีกสิครับผมท่านผู้ชมโอ้โหเปลี่ยน bet ที่สี่ร้อยบาทนะครับผมไปกันต่อครับผมเข้ามาอีกสองร้อยสี่สิบนะครับผมเข้ามาทำไมมันขาดทุนมาอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ พันสองร้อย ครับผมสวยงามพวก scatter อย่างนี้มันต้องอย่างนี้แปดร้อยโอ้โหสวยงามจริงๆเข้ามา scatter อีกแล้วก็ต้องห้าคูณห้าสิครับท่านผู้ชมโอ้โหจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงครับผม มาครับผมกับ spin แรกเป็นยังไงครับผม spin แรกเงียบกริบครับผม spin ที่สองเป็นยังไงครับผม spin ที่สองยังเงียบกริบนะครับผม spin ที่สามครับผม spin ที่สามเป็นยังไงเอ่ยก็ยังเงียบกริบอีกอยู่ดีนะครับผม spin ที่สี่มา เงียบกริบแต่ได้ free spin มันบวกหนึ่งนะครับผมมันจะบวกตัวคูณเข้าไปอีกนะครับผมสวยงามครับผมจังไงครับผม spin สุดท้ายสวยงามพันหกคูณสามสิบเข้าไปจังหวะนี้จังหวะนี้เข้ามาสี่หมื่น super mega win สี่หมื่นแปดโอ้โหสวยงามจริงๆครับผมจังหวะนี้จบเข้าไปที่ สี่หมื่นแปดถ้วนนะครับผมสวยงามจริงๆบวกกับตอนแรกอีกแปดร้อยนะครับผมก่อนเข้าก็เปลี่ยน bet สูงสุดไปเลย สองพัน ครับผมจัดไปวัยรุ่นนะครับผมยังไงครับผม มา สองหมื่นสี่พัน ครับผมเรียบร้อยขึ้น เจ็ดหมื่น เข้าต่ออีก แปดพัน ครับผม เรียบร้อยจบไป big win ไป สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทแหมวันนี้จบที่แสนแล้วกันนะจากทุนยี่สิบเก้าจบแสนก็บอกเลยว่าอิ่มเรียบอิ่มเรียบอิ่มเรียบนะครับผมยังไงวันนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้มีกันกันด้วยนะใครดูคลิปจบก็บอกเลยว่าตอบกิจกรรมแน่นอนนะครับผมเข้าไปลิงก์ Facebook ใต้ล่างคลิปในคอมเมนต์นะครับผมปักหมุดเรียบร้อยนะครับผมฝากร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปแบบเดิมนะครับผมช่างสถาปัตย์ชอบต่อเติมแต่ผมขอตัวไปเติมต่อสวัสดีครับ